จากที่เห็นหน้าไพ่นะคะณัชชารู้สึกว่ามันชัดซะจนไม่รู้จะชัดยังไง ณัชชาเปิดไพ่ด้วยหัวข้อที่ว่าค่ำคืนนี้ เขาคนนั้นน่ะคิดถึงเราไหม และมีการมาสอดส่องหรือไม่ณัชชาเปิดไพ่ขึ้นมา3ใบอะคำตอบมาทั้งคิดถึงและการสอดส่องอยู่ใน3ใบเลยนะ คนคนนี้แน่นอนนะคะถ้าเรามาด้วยหัวข้อแบบนี้จะต้องเป็นคนที่เรากับเขามีประเด็นกันนะคะ มีการ จบแยกย้ายเลิกลาหรือบางคู่อาจจะอยู่ในสถานะที่ต่างคนต่างนิ่งเงียบ นะ พลังงานของเขาอ่ะที่จะสื่อออกมานะที่ณชาเห็นว่าเขาคิดถึงคุณอย่างแน่นอนคุณเห็น5ถ้วยไหม5ถ้วยอ่ะ energy ของไพ่สำรับนี้ เห็นไหมคะว่าคนคนนี้นั่งเศร้านั่งเสียใจนั่งดื่มนั่งดริงก์นะคะแล้วก็มองไปด้วยบรรยากาศขมุกขมัวอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะมันเป็นบรรยากาศของคนที่แบบเหงาเศร้าโดดเดี่ยวคิดถึงอ้างว้าง แน่นอนอ่ะมีขวดมาอย่างเงี้ยก็จะต้องมีการดื่ม การดื่มอ่ะถ้าเป็นบรรยากาศที่แบบรวมตัวกันดื่มนะคะมีแสงสีเราก็จะบอกว่าดื่มแบบเพื่อสนุกแต่อันนี้มันเหมือนดื่มเพื่อลืมอ่ะดื่มเพื่อลืมอะไรบางอย่าง นะคะลืมความเศร้าลืมความทุกข์นะคะ5เหรียญเขาอ่ะเหมือน ตอนที่มีคุณอยู่เขาอาจจะไม่ได้รู้ไงว่าคุณสำคัญสักแค่ไหนแต่พอวันนี้ที่สูญเสียคุณไปแล้วอ่ะถึงได้เข้าใจคือไพ่5เหรียญกับไพ่5ถ้วยเนี่ยพลังงานค่อนข้างจะเศร้าเป็นพลังงานของการที่แบบเหมือนโหยหาขาดแคลนต้องการความรักต้องการกำลังใจนะคะ เหมือนรู้สึกแบบ ยังลืมอดีตยังลืมคนเก่าหรือคนที่จบไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำถามแรกว่าค่ำคืนนี้คิดถึงไหมคิดถึงแน่นอนบรรยากาศค่ำคืน นั่งอยู่เหงาๆคนเดียวพร้อมกับขวดข้างกายคิดถึงคนที่เขารักษาไว้ไม่ได้ นะคะและคำถามต่อมาที่ณชาถามก็คือแล้วมีการมาส่องไหมไพ่ใบนี้ส่องชัดเจนมาก เป็นการแอบส่องแบบก้ำกึ่งว่าส่องหรือสืบนะเห็นไหมเนี่ย มาแอบมองแอบมองแอบดูเพราะอยากรู้ว่าช่วงนี้ชีวิตของเราเป็นยังไงบ้าง ชีวิตของเราอะ move on ไปหรือยัง นะคะมีคนใหม่ไปหรือยังเนี่ยได้แต่มาแอบมองแล้วไพ่ judgment รู้สึกว่าเขาก็ยัง move on จากคุณไม่ได้หรอก5ถ้วยกับ judgment ขึ้นมาแบบนี้เพราะฉะนั้นอ่ะค่ำคืนนี้เขาคนนั้นยังคิดถึงคุณแล้วก็มีการเข้ามาติดตามสอดส่องดูชีวิตของคุณนะณชาขอเปิดไพ่เพิ่มสิว่าแล้วเขาจะมีการ action มาที่เราหรือไม่จะมีการ take action ไหม The Hermit มีการคิดอยู่แล้วคุณเห็นไหมคะว่า energy ของการคิดของเขาอ่ะภายใต้ความคิดนะมืดมิดแล้วมันมีแสงสว่างเปล่งขึ้นมานั่นหมายถึงว่าเขาเริ่มที่จะคิดได้แล้วนะ The Hermit ขยายไปที่ 5 เหรียญนะชารู้สึกว่าตอนที่มีไม่เห็นค่า แต่พอไม่มีแล้วห่างกันไปแล้วอ่ะเขาถึงได้เข้าใจว่าคุณน่ะคือแสงสว่างในชีวิตของเขา คุณคือคนที่แบบเหมือนเข้ามาในชีวิตของเขาแล้วทำให้เขาเห็นทางออกมากมาย คือบางกรณีก็คือเรา support เรื่องเงิน บางกรณีคือเราเป็นคนที่ support ในเรื่องกำลังใจพอไม่มีเราแล้วเขาขาดกำลังใจ นะคะ บางคนก็คือเข้ามาแล้วเป็นสติปัญญาเป็นไอเดียเป็นความคิดให้เขา พอไม่มีเราอะถึงได้เข้าใจไงว่าเราสำคัญแค่ไหน อยากจะติดต่อ อยากจะสื่อสาร อยากจะกลับมาพูดคุย เขายังอยากที่จะกลับมาพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่ Wheel of Fortune ชัดเจนมากนะคะ กับประเด็นที่เราถามว่าเขาจะ action อย่างไร เชื่อว่ามีการวนเวียนกลับมานะคะ เห็นไพ่ Wheel of Fortune นะชามองว่าเขาอะคิดได้ในวันที่ไม่มีคุณแล้ว อยากจะติดต่อกลับมา อยากจะมาแก้ไขปัญหา อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันวนเวียนกลับมาอีกครั้ง ยังอยากที่จะไปต่อนะคะ ยังอยากที่จะไปตามเป้าหมายที่เรากับเขาเคยพูดกันไว้ มองว่าเขายัง ไม่ move on แล้วก็ยังไม่หายไปไหน แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการกลับมาของเขาคนนั้นนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เขาคิดก็คือเขารอเวลานะคะ รอเวลาที่พร้อม รอเวลาที่เราทั้งคู่ใจเย็นนะ เขาจะมีการ action เข้าหาคุณ นะ เก้าถ้วยกับ ราชาถ้วยเนี่ยนะชาว่าเขาก็มีความมั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งนะ ว่าคุณยังรักเขา ถ้าเขาเดินหน้ามาง้อ เขาเชื่อว่าคุณจะต้องใจอ่อนอะเปิดใจให้เขาอย่างแน่นอน นะคะ เขามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันยังตัดไม่ขาด นะคะ มีพลังงานของการวนเวียนกลับมา เขาเชื่อว่าเขาจะได้รับโอกาสเหมือนทุกๆครั้งอะนะคะ คิดมากค่ะ คิดถึงคุณ บางคนนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย นะคะ กลัวเหลือเกิน กลัวว่า คุณจะไปเจอรักใหม่อะนะ เขากลัวว่าคุณจะ move on ได้อะแล้วก็จะไปเจอคนใหม่เข้ามาแทนที่เขานะ โอ้กำลังจดจ่ออยู่เนี่ย อยากจะเขียนข้อความถึงคุณนะ มีข้อความอยากจะเขียนถึงคุณน่ะ นะคะ อยากจะชี้แจง อยากจะอธิบาย นะคะ เห็นพลังงานของการกลับมาของเขากับคุณนะ โอเค ดูซิเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเราไหม คืออยากกลับมาคบไหมนั่นแหละ ถามตรงๆเลย Page of Swords อยากสิ เนี่ย อยากจะกลับมาเริ่มสานสัมพันธ์กับคุณ อยากจะเตรียมดอกไม้ของขวัญมามอบให้คุณนะคะ ดอกไม้มันต้องคู่กับแจกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเหมือนกับว่า เขาเตรียมดอกไม้แล้วนะคะ แล้วเขาจะนำมามอบให้คุณนะคะ โอ้ที่ผ่านมานะคะ เขาพยายามที่จะลบคุณละ พยายามแล้วนะ พยายามที่จะ move on อ่ะบางคนไปลบข้อความลบรูปภาพ ลบความทรงจำแต่ถามว่าเขาลบคุณได้จริงไหม ไม่จริงนะคะ คิดไปคิดมาแล้วก็อยากที่จะกลับมาง้อคุณนะอ่ะขอดูเลยละกันว่าคนคนนี้นะคะ เขาจะมาง้อเราใช่หรือไม่ เขาหาจังหวะอยู่นะคะ ยังมีโอกาส โอ้ยเขาจะมาด้วยแบบทีเด็ดของเขาอ่ะคุณ เขาจะทำให้คุณสงสาร เขารู้จุดอ่อน เขาจะเล่นบทน่าสงสารอ่ะทำให้คุณสงสารเขา ท้ายที่สุดแล้วเชื่อไหมคุณก็จะกลับไปให้ความสนใจเขาอีก เขาใช้มุกเดิม มุกน่าสงสารน่ะมาดึงความสนใจจากคุณนะเขาเป็นคนที่จะทำอะไรเขาวางแผนอ่ะเขาคิดมาแล้วเขาวางแผนมาแล้ว แล้วเขารู้ว่าเข้าหาคุณยังไงแล้วคุณจะใจอ่อนนะ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะโอ้มาแน่นอน สองไม้เท้าวางแผนอยู่นะคะ เนี่ยเจ้าเสน่ห์มากเลยหนึ่งไม้เท้านะ รู้ว่ามาพูดยังไงแล้วคุณจะใจอ่อน แล้วก็รู้ว่าคุณจะเปิดใจให้เขาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเริ่มจากคิดถึงไหมก็คิดถึงแล้วก็มาส่อง และท้ายที่สุดแล้วเชื่อว่าเขายังไม่อยากที่จะเสียคุณไป เขาจะมีการ take action กลับมา ขอ3ใบได้ไหม เพราะอะไรถึงจะมาง้อเราอะเพราะอะไรถึงจะติดต่อกลับมา เพราะอะไร7ถ้วยนะคะ ขอ3ใบ5ไม้เท้า เขาก็ยังมี passion ในตัวคุณอะเขาก็ยังมี passion ในตัวคุณอะอ้าวแล้วมีความรักให้ไหมอะมีความรักให้ไหมถ้าถามว่ามีความรักให้ไหม เขาก็มีความรักให้ ไม่ใช่ไม่มี เพียงแต่ว่าคนคนนี้เขาเป็นคนเจ้าชู้ เจ้าเสน่ห์ friendly รักง่ายไหนเร็วขี้เบื่อนะคะ ความรักของเขามันก็จะเป็นความรักแบบเด็กๆนะ เขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกอบอุ่น เขารู้สึกปลอดภัย เขามองว่าคุณเป็น safe zone เขามองว่าคุณน่ะเป็นเหมือนที่พักพิงของเขานะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ นอกจากจะเป็นคนดีจิตใจดีแล้วอะนะคะ feel เหมือนบ้านอะอะไรประมาณนั้น คุณดูแลเขาดีมาก เขายังมองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ น่าหลงไหลนะคะ อุ๊ยไพ่ The World เป็นโลกทั้งใบ อยากแต่งงานเหรอ โอ้ยคุณ ควีนเหรียญมาละ 10 ถ้วยมาละ The Magician The World Empress อีกใบหนึ่ง 8 ไม้เท้า เขามองว่าคุณมีเสน่ห์ เขาไปคุยกับใคร ไปคบกับใครอ่ะ ก็ไม่มีใครที่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นได้เหมือนคุณน่ะ นะคะ คุณคือความรัก คุณคือความสุข เขาเหมือนเขามองว่าคุณคือความรักที่บริสุทธิ์อะเป็นคนที่มีแต่ให้เขา ให้ด้วยใจ แล้วก็ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรจากเขาเลย เขารู้สึกอย่างนั้นนะ เขารู้สึกว่าคุณให้เขาด้วยใจอะจริงๆเขาอยากมีคุณในชีวิตอะบางคนคืออยากแต่งงาน อยากเป็นครอบครัว อยากเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกกันน่ะ มาแน่นอนนะ ที่เห็นน้อมรับคำทำนายด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นัชชาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ